Five, four, three, two, one, go สวัสดีครับวนี้ก็ตรงกับวันที่27ตุลาคมพุทธศักราช2568แล้วเทวีก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินง,งานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ในรบย,ยการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นน,น,นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติทำเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ผมก็ขอได้นำตัวเองมาแล้วก็ขอ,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 อกล่าวคำว้าสวัสดีครับก็ผมชื่อทีรภันดนตรีครับชื่อและชื่อกอล์ฟแล้วปัจจุบันนี้อายุ38ปีประกอบไปเช,ช่อเป็นยูทูบเบอร์ช่องทีนั่งรันดนตรีชแนลนะครับเมื่อวันที่21 22,23,24,25,26,27,28และ29เดือนตุลาคมพฤษาคสันหาร้อยหกสิบแปดเอ่อทศาการมาหากุศลุทานและบารมีทศากาลกินเจ ประจำปีพฤศจกา2,568ณนะมูล,ลนิธิสงครามลำปางสงขลาจังหวัดลำปางซึ่งจากการบริัติกินกำลังมาแล้วเข้าไปในดังกล่าวแล้วก็กผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพแต่เก็บข้อมูลตลอดจนเผแพืพพ่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งในก,การบริบัติกินกำลัในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จรุ้ลงทุน,นสือว่าได้ดีๆนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชนนี้ก็ผมก็ขอลาพี่น้องทุกท่านเมื่ก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดผู้การในภายของผมก็ขอไปเพราะแม่พี่น้องทุกท่านมานโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกทการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องทีและผล่อนในสกุลชแนลแล้วเราค่อยกลับมาพบก,กันใหม่ในการทำรายการใน,นะครั้งต่อไปนะครับผมทีและผ่อนนสกุลสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ พีสาสะสังขะสุจจิติสออัญญมาณีปาณีองค์มหายนะจุตติเตปะตะจิเตเสนามีตาลีกาสังปะภูลิสะตะกะนะภูรานานะภูเตวเตวันโสลิวาลีวาทีโหฆิวาทีโฑราณีเตนี ཁེ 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 南无阿弥陀佛，南无观世音菩萨，南无大势至菩萨，南无地藏王菩萨，南无药师佛，南无释迦牟尼佛，南无观世音菩萨，南无大势至菩萨，南无地藏王菩萨，南无药师佛，南无释迦牟尼佛。 Uh, yeah. 在阳光。<music> bao vong sự đồng kim liên bao tinh thiền an chín chẳng chẳng kim giao phu Bang chui tinh xưa công sống kinh lội tham bốn sa vi sinh nhân khâu hùng sư phụ phẩm thờ kim khí tông hòa minh cô các dê các quỳ các nhường hai cô nam bằng ngô tình ca các chú kỳ kim khí chú hiền trái chỉ nam co kỳ tăng hùng phù lý công sông kinh lội trăm si sệt chào yêu chiêu kim phu nhân xiên lưu ý công tịch sử năm bao xiềng tân chi năm có dùng yên miệng khu mừng tăng thùng liền tịch giang Nam bang tiếng gào chị nam có lý sư chân Bình cựu quang sinh quê chu chia tía ý nhung tích chân khai nam bang lạc tiếng xiang đặc tích kinh chu khai chuang tí lý sư nàng tên 开刀刀，暗叹声声怨，肝轮胆，金鸳鸯，怪怪。一靠一，七七靠怪笑，三金鸡，千千将将撞。 เตาเรายินกินเตาดังฟงจันเสียงเกี่งคิวองเสง่วยกสยงใจไก่กินเสงฟงเตาเชียงสีมเจ้ายยีโซเต่ายื่อยู่อีบอมจงอีเพลงอังวานลงจือยู่สีฟังโจซือมุงสันพิงตังคำโลฟักเสกอี ธงโธจีทาฟังสือโทโกหงฟุดจือตังจงกิมเจงเกียงจีหอเพียงยันฟังสุ่ยเมียนเลียนเต่งเสียงเชียวเทียนกงอามิงจึงกวนจงคิวจานจือฝุยกือฟังลีเต่าจือฝุนกือตามตจวเจือกิมฝุนทงฟูฟักยังลินจังคำรอไหวเสือ Amang bun tiêm siang tang me nam vong o su che si san phùng ki Siang chôn phu thinh a miang pham sinh pi po thiền dư lung che say Liên tinh y san phui ta khai si trình yau quân Sơn phang tim lung cuối chu tình tu quang minh theo tông tàu Ngày sư bố nghĩa địa phương ôi si ti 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 che ti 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 Mẹ nam ti ti chú ti ti sân ti khám ti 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 Thiên ti xoay ti hình kỳ ti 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 ti